สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ วันที่ สิบสาม นะครับ วันพุธนะ วันพุธนะครับ วันพุธ หุ้นไทยเช้านะครับ สิบโมงเช้านะครับ เวลาที่ออกนะ สิบโมงเช้า ออกนะครับ เมื่อวานนี้ปิดท้ายที่หนึ่งแปดห้าสามหกนะ เมื่อวานนี้ อืมหนึ่งแปดห้าสามหก วันนี้เช้าก็ เด่นเช้านะครับ เด่นเช้านะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นบนนะครับ เด่นบนนะ อันนี้เด่นบน สำหรับ อืม เดี๋ยวนะครับ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วกันนะครับ อืม สำหรับเด่นบนล่างนะคราวนี้ บนล่าง ก็ ห้าหกเจ็ดนะครับ เน้นที่ ห้ากับหกนะครับ อชอบที่สุดก็คือ ห้าแล้วกันห้า ห้าเมื่อวานนี้ก็ห้านะวันนี้ห้าจะมาอีกไหมห้ากับหกสองตัวนี้ละ อันนี้เน้น เน้นเน้นบนแล้วกันเนาะอันนี้มันใกล้เคียงกับบนนะก็พิจารณากันไปกันแล้วกันนะครับอันนี้ก็ว่าตามสูตรนะ ตามสูตรนะครับผม ไทยเช้านะครับไทยเช้าวันที่สิบสาม วันพุธ ออกสิบเวลาสิบงาน เด่นเช้าบนนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะเน้นที่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะบนนะ สำหรับเด่นบนล่างนี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เน้นที่ห้ากับหกเน้นที่ห้านะครับห้ากับหกรูดได้นะห้ากับหกนะ จัดไปชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะ เรามาดูคู่เจาะกันคราวนี้คู่เจาะ คู่เจาะนะครับ หุ้น ไทยเช้า วันที่สิบสามนะ มกราหกสิบสี่ คู่เจาะนะครับ คู่เจาะห้ากับหกนะเด่นสุดนะ ห้ากับหก กันเจ็ดนะ กันเจ็ด ห้าอะไรคะนี่เอาเน้นๆก่อน ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ ลองก็ ลองก็ห้าเก้า ห้าสามนะครับลองนะ สำหรับหกนะหกก็ หกก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับ ลองก็หก หก เก้า กับหกสามเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ท้ายเก้าท้ายสามนะครับสำหรับตัวกันคือเจ็ดนะ กันเจ็ด เจ็ดวินกับอะไรคะนี่ วินกับ เหมือนกันนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ เน้นที่ศูนย์หนึ่งสองนะ ลองก็คือเก้ากับสามนะครับ วินนะครับ ประมาณนี้ หุ้นไทยเช้านะครับ เห็นไหมมองเห็นไหม หุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเช้า ทำไมหันมาทางนี้ อ่าจัดไปนะครับชอบก็จัดไปนะครับ เน้นที่ห้าใช่ไหม เน้นที่ห้าอ่า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าสองสองห้า ห้าเก้ากับห้าสามมี ลองนะ อืม สำหรับหกคือตัวรองเหมือนกันก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง เด่นนะเด่นนะครับ สำหรับหกเก้ากับหกสามก็ลองนะครับ วินเจ็ด เจ็ดวินคู่กับเด่นก็ศูนย์หนึ่งสองรองก็เก้ากับสามเหมือนกันนะครับประมาณนี้ใครชอบตัวกันก็จัดไปนะครับตัวกันนะตัวกันเจ็ดนะครับจัดไปนะเอาตัวกันไปเทียบกับท่านอื่นดูก่อนหรือว่าชนกับใครไหมอะไรเงี้ยถ้าชนค่อยจัดถ้าไม่ชนค่อยมองที่ห้ากับหกนะครับ ประมาณนี้ ห้ากับหกห้าเด่นสุดนะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้าอันนี้เด่นสุดว่างั้นเถอะ หกรองอันนี้เด่นรอง ที่เหลือก็คือรองนะครับอ่า อันนี้คือรองนะ อันนี้รองอันนี้กันเจ็ดนะครับคู่เจาะวันที่สามหุ้นไทยเช้านะครับอ่า โอเค ครบนะ ขอบพระคุณมากครับที่กดติดตามแล้วก็ติดตามสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับเพราะว่าจะอัพคลิปต่างๆเดี๋ยวก็จะอัพคลิปไทยเที่ยงไทยบ่ายไทยเย็นมาให้อีกอืมนี่เคอีเช้านี่เคอีบ่ายแล้วก็ฮานอย อืมพิเศษฮานอยธรรมดาฮานอย วี ไอ พี แล้วก็หวยรัฐบาลหวยรัฐบาลลงแล้วนะครับเข้าไปค้นหาดูนะครับลงไว้แล้วเข้าสองสามงวดซ้อนต่อๆกันเลยนะครับอืมประมาณนี้ใครสนใจก็เข้าไปหาได้เลยค้นหาได้เลยนะครับหวยรัฐบาลครับ ประมาณนี้อืม จัดไปนะครับตามนี้นะสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอให้เป๋าตุงเป๋าตุงเฮงเฮงเฮงหนึ่งนะครับสวัสดีครับ